ทราบว่าตอนนี้ต่ายอรทัยมาถึงแล้ว ไม่รู้จะพร้อมหรือยังนะครับ ถ้าไม่พร้อมครูสลาจะร้องต่อไปจนซอดแจ้ง <laughs> แต่ว่าเห็นน้องเอ มา ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เลย ต้องมอบเวทีนี้ต่อให้กับน้องต่ายอรทัยและผมเชื่อว่าพี่น้องวันนี้นอกจากมาร่วมทำบุญมาร่วมงานกับหลวงพ่อแล้วเรายังมารอศิลปินที่เรารัก และที่น่าภูมิใจมากกว่านั้นก็คือศิลปินที่เรารักเป็นลูกหลานบ้านเรา หลายครั้งที่ครูสลากลับอุบลราชธานีกลับอำนาจเจริญ แต่ก่อนถ้าจะรอศิลปินดัง เราต้องรอฟังสายันสัญญาซึ่งบ้านพี่เป้าอยู่สุพรรณบุรี แต่ละปีกว่าจะโคจรมาถึงอำนาจเจริญนี่ถ่าจนขายเขาเบิดเงินแล้วก็บ่มาจักเทือนะ ก็เลยบอกพี่น้องว่าถ้าอยากเห็นซุปเปอร์สตาร์บ่อยครั้งก็ต้องปั้นซุปเปอร์สตาร์เป็นคนบ้านเราว่าสั่นเว้าหยอกเพิ่น เอาไปเอามาลดได้อีหลีนะครับ ได้ซุปเปอร์สตาร์แต่เป็นคนน่าจะรวย น่าจะรวยอยู่ใส่พี่น้องอยู่ขอนแก่นบ่มั่นใจว่าหูจักหรือบ่นะครับ น่าจะรวยเป็นอำเภอชายแดนนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีอยู่ครั้งหนึ่งบางรัฐบาลบอกว่าจะตั้งสามเหลี่ยมมรกตตรงนั้น เพราะว่าเป็นอำเภอที่มีชายแดนติดกับ อีก2ประเทศรวมเป็น3ประเทศกับประเทศไทยก็คือติดกับลาวเขมร และก็มีพื้นที่ที่สวยงามมากจนเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมมรกต นั่นก็คือนาจะรวยนะครับ วันนี้เราได้เพชรเม็ดงามจากพื้นที่ตรงนั้นมาเป็นศิลปินในดวงใจของพี่น้อง ผมจะคลองเพลงหลายๆเพลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเข้าใจว่าพี่น้องหลายคน คือสิรอคอยและพบปะงานโชว์ของพี่ตายหรือว่าน้องตาย หรือว่า ศิลปินที่พี่น้องหักในบ้านเฮาแต่ว่ามักนักร้องผู้ใดถ้าผู้ชายเอิ้นบักเด้ บักมิดอีเพชรบักล่อตอกพะนะวะ <laughs> บักสมบัติพะเด้อ ฮอวันนี้บักนาเดชพะนะ เด็กในหน้าก็เอิ้นบักได้เด่น นักกว่านั้นถ้าผู้หญิงเอิ้นอีน้ำหนาบ่า ดูอีสวีวันพะนะวะเด็กน้อยๆว่าน้ำโมนะ ในสวีวันอายุ70กว่าแล้วนะยังเอ็นอีเซยเลยครับ นะ แม่กระทั่ง <laughs> ผู้ใดก็สร้างดังม่านเตือนอีผมบอกลูกศิษย์ว่า ถ้าได้ยินคนเรียกเรานำหน้าถ้าเป็นผู้ชายเรียกว่าบักให้ดีใจเพราะว่านั่นคือดังแล้ว ถ้าผู้หญิงถ้าเด็กน้อยเอิญอีน้ำหน้าแล้วก็ให้ดีใจว่านั่นดังแล้ว ถ้าเขาบ่เอิญอีนี่ หรือบ่เอิญบักนี่บ่ท่านดัง มีนักร้องคนเดียวเท่านั้นที่ดังแล้วแต่เด็กไม่ยอมเรียกบัก ก็คือครูสลาคุณวุฒิครับ <laughs> ขอบคุณมาก ไม่ได้ร้องเพลงนี้เข้าไปไม่ได้น้องเอขออนุญาตร้องปากเปล่าก็แล้วกันเนาะจบการร้องปากเปล่าตรงนี้ หมายความว่าพี่น้องจะได้พบการโชว์ โชว์ใหม่ของต่ายนะครับแต่ละปีต่ายเขาจะมีโชว์ประจำปีนะครับ แต่วันนี้ก็คือการเปิดโชว์ที่ออกแบบมาใหม่ เสื้อผ้าใหม่ ชุดใหม่แต่ครูสลากับบ้านเห็นกับสีนางเบิงพร้อมพี่น้องนี่ นะฮะ เตรียมรอพบกับความอลังการความตั้งใจของศิลปินที่พี่น้องหักเนาะ ใกล้สิฮอดย่ามหนาวแล้วนะครับความจริงมันเข่าหนาวแล้วแหละแต่ว่าปีนี้บ่ยอมหนาว เพราะว่าย่ามฝนบ่ยอมหนี <laughs> ลมหนาวก็เลยมาบ่ได้นะครับแต่ครูสลาก็เลยขออนุญาตว่านับจากวันนี้ไปนี่ฝนให้หยุดสักก่อน เราลมหนาวมาแทนแต่ก็จะหนาวหลายพี่น้องสิ ขาแตก <laughs> วอนลมพัดพา สัญญาไปฝากใจน้อง วานบอกทุ่งทองสองใจลู่ลมรันจู หวนรักรำพึง เฝ้าคิดถึง เสน่หา จำซึ้งคำสัญญา ฝากลมพาสู่ใจน้องนางคิดถึงข้าวรวงกรุ่นสวงไม้ห่างคิดถึงแก้มนางกรุ่นกลางสายลม ขอให้ลมหนาวปีนี้เป็นลมแห่งความฮักความผูกพันและเป็นลมแห่งความอยู่ดีมีแห่งทุกๆคนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณครูสลาคุณวุฒิด้วยนะคะเต็มอิ่มจริงๆสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบพระคุณมากนะครับผม